สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีตอนสายๆ เหมือนเดิม กับยายน้อย นี่ได้เข้ากับหลังจากปีใหม่ก็กลับสู่โหมดทำงานเหมือนเดิมนะคะบาดนี้ วันนี้ยายน้อยก็ได้ออกมาเลาะให้ ช่วงนี้งานก็เริ่มเบาแล้วจ้า งานมันก็ยังไม่ได้ทำ ตอนนี้ก็มาทำงานเขาเอิ้นยังเกาะ อันนี้ก็งานเบานะคะ วันนี้มาหลกหญ้า <laughs> วันนั้นมาถางวันนี้มาหลก บ่แม่นหญ้าดอกจ้า มาถอนข้าวโพดออกจากมันจ้าเพื่อนๆ รู้สึกว่าบริเวณนี้ข้าวโพดรู้สึกจะหนามาก ก็เลยจะมาถอนออกให้มันได้ออกจากต้นมันนะคะ ต้นมันก็จะอยู่ประมาณนี้ละจ้าเพื่อนๆ ก็จะอยู่ประมาณนี้ เพราะว่าตรงนี้เขาปลูกข้าวโพดไว้ เขาปลูกข้าวโพดไว้ มันก็เลยกลายเป็นว่าข้าวโพดมันก็จะใหญ่ขึ้นมาท่วมมันค่ะเพื่อนๆ ก็เลยต้องมาเอามันจัดการมันออกค่ะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ ต้นข้าวโพดก็จะมาเริ่มถอนออก พอดีผู้จัดการของยายน้อยติดธุระ <laughs> บ่แม่นดอกจ้ะ ไปไถไฮ่ให้เพิ่น ไถไฮ่ให้เขาแล้วก็สิได้ไปปลูกให้เขามื้ออื่น วันนี้ก็เลยมาทำ ยายน้อยไม่มีงานทำก็เลยมาทำงานเจ้าของ มื้ออื่นก็จะได้ไปรับจ้าง ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ต้นข้าวโพด ต้นข้าวโพดก็งามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็เลยได้มาลกออกเนี่ย ก็บ่ซ้ำหลายดอกค่ะ มันก็เป็นเกาะๆ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะจ๊ะนี่ ก็แปลกคือกันแล้วพี่น้องจ้า ข้าวโพดเนี่ย ยามเฮาปลูกอีหลีนะหนอนกินว่าซั่น แต่พอมันเป็นอย่างงี้บ่มีฮอดหนอนนะคะ งงมากเลย หนอนมันชอบแกล้งอะ แต่ถ้าปกตินี่บ่มีหนอนนะจ๊ะนี่ ก็มีอยู่จ้ะ แต่บ่เยอะ หนอนไม่ค่อยกวน แต่ถ้าเฮาตั้งหน้าตั้งตาปลูกอะหนอนเยอะมากเลยเนี่ย ใบพุนหมดแล้ว อันนี้ใบยังสมบูรณ์ดีอยู่จ้าเพื่อนๆนี่ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็จะอยู่ ก็บางต้นก็เริ่มเฉาแน่ละจ้าเพื่อนๆ ข้าวโพดก็ได้ เพราะว่าเขาฤดูแล้งเนาะ มันก็จะขาดน้ำ มันก็เริ่มขาดน้ำ ต้นมันยายน้อยก็จะอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะเพื่อนๆ ความงอกก็จัดว่า 80% 85% ดอกพี่น้อง บ่แม่น 80 เพราะว่าบางที่ดินบ่ชุ่มพอก็บ่เกิดจ้ะเพื่อนๆ บ่เกิดก็ไม่ซ่อมนะคะ ปล่อยตามสภาพจ้า เดี๋ยวถึงเวลาขุดค่อยว่ากันใหม่ ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะเพื่อนๆ ก็หนามั่งเป็นบาง ข้าวโพดก็จะหนาเป็นบางหม่อง หม่องนี้สงสัยมันรั่ว <laughs> หรือว่ายังไงก็บ่รู้นะคะ หม่องนี้หนาตึบเลย ข้าวโพด ก็บ่เยอะดอกจ้ามันก็มีประหละประลาย แต่ว่าก็ต้องมาเก็บมันออกเพราะว่าบางต้นมันก็งำมันก็ท่วมมันเลยจ้ะเพราะว่าข้าวโพดก็สูงแล้ว เพราะว่าข้าวโพดมันก็ได้จะ เดือนกว่าแล้วเนาะมันก็สูงเติบ ต้นได้สมบูรณ์ก็อีกเดือน ประมาณกลางเดือนนานี่ก็กลางเดือนนี่มันก็จะมาออกดอกหรือนี่ข้าวโพดนี่ ก็เลยต้องรีบมาจัดการมันออกก่อนจ้ะ ก็จะอยู่เยอะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะน้อยขอตัวและขอเวลา ลกเอาข้าวโพดออกจากมันก่อนจ้า